สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ พบกับผม DyeHeart วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom อีกเช่นเคย วันนี้เรา เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผม แล้วกัน จะมาพูดถึง เรื่อง แป๊บหนึ่ง การอัพแลนด์มาร์คที่ดีตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะ ก็หนึ่งเลย ผมอยากให้เพื่อนๆใช้เพชร ในการซื้อแลนด์มาร์คก่อนนะแลนด์มาร์คอันไหนบ้างก็อันนี้ก่อนเลยนะ เพิ่มพลังโจมตี เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันเลยแล้วกัน แลนด์มาร์คเพิ่มพลังโจมตี คืออันนี้ นี่อันนี้ เห็นไหม มันจะเพิ่มพลังโจมตี 6% นะ ตำแหน่งของมันจะอยู่ตรง สวนรูปปั้นนะ แล้วก็สวนดอกไม้จะเป็นเพิ่ม พลังชีวิตนะ อันนี้ แล้ว ก็มีอันนี้ป่ะ นี่อันนี้อีกอันนึง ลูกแก้วโลกหิมะจะเป็น เพิ่มพลังป้องกันอีก 5% เลย ไงล่ะ สุดยอดไหม แล้วยังมีอันนี้อีกนะ ลองลงมาก็ให้เรียงลำดับเลยนะ ก็พลังโจมตีก่อน พลังโจมตีก่อนนะ ก็ส่วนรูปปั้นตรงนี้นะ อันนี้ เพิ่มพลังโจมตีก่อน ต่อมาก็พลังชีวิตก็เป็นสวนแก้วหยดน้ำค้าง แล้วต่อมาก็เป็น เพิ่มพลังป้องกันก็เป็นอันนี้นะ พอเพิ่มพลังป้องกันเสร็จก็มานี้ก็ได้ เพิ่มคิแต่มันมีอีกอันนึงที่เพิ่มความเสียหายหรือลดความเสียหายนี่แหละ ผม ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนแป๊บนึงนะ อันนี้ป่ะ เดี๋ยวอันนี้ นี่อันนี้ลดความเสียหาย 5% ใช้ 5,000 เพชรนะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมว่าสวยสวย ส่วนอันอื่นตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นสำหรับผมนะ เราควรเน้นพวก status ก่อนอะใช่เราควรเน้น status ก่อน เดี๋ยวผมจะทวนให้นะ อีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าไอ้พวกนี้มันใช้อะไรในการอัพบ้างแล้วหาได้จากไหน สวนรูปปั้น สวนดอกไม้ สวนรูปปั้นคือเพิ่มพลังโจมตี สวนดอกไม้ คือเพิ่มอะไรพลังชีวิต อันนี้เพิ่มพลังป้องกันก็คืออาณาจักรหิมะ แล้วก็อันนี้เพิ่มอัตราคิ แล้วก็ อันนี้จะเป็นความเสียหายลดความเสียหาย ก็เดี๋ยวแลนด์มาร์คมันจะมีมาเรื่อยๆ ถ้าผมลืมอันไหนก็ขออภัยด้วยนะ แลนด์มาร์คมันเยอะมาก โอเค เรา เนี่ยผมก็สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ของที่อัพนี่พวกนี้นะ นี่มันก็ได้จากไหนบ้างก็ต้นไม้แห่งความหวังแล้วก็รถไฟเยลลี่นะตอนนี้2อย่าง ก็คือตรงนี้ ถ้าเราบริจาคจนครบนะมันก็จะได้ของพวกนี้ ตามนี้เลย เห็นไหม กดไป เดี๋ยวเราต้องส่งของพวกนี้ไปเรื่อยๆนะจนครบแล้วมันถึงจะได้พวกนี้มา อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ ตรงนี้นะ เข้ามาตรงนี้ เนี่ยอีก10นาทีผมก็จะได้ละ เดี๋ยวผมเร่งเวลาให้เลย ใช้1นาทีเร่งเวลา เป็นไง นี่ไงได้แล้วเห็นปะ ผมยอมเร่งเวลาเพื่อเพื่อนๆเลยนะเนี่ย เห็นไหมมันก็จะไปแล้วเราก็ต้องหาของมาใส่คืน เราหาของมาใส่คืนจากตรงนี้แหละ ดอกแคนดี้ สตูเยลลี่ชามร้อน เป็นไงล่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็อย่าลืมนะพวกแลนด์มาร์คจำเป็นมาก เพราะงั้นก็ควรอัพไว้บ้างนะไม่ใช่แบบ เอาไปสุ่มตัวละครหมดอะไรอย่างเงี้ย คือแลนด์มาร์คมันเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มอะไรเงี้ย โอ้โหค้าง เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันได้อย่างดีเลย แล้วคิดแบบทุกตัวด้วยนะทุกตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวเยอะมากเยอะมาก เพราะงั้นก็ อย่าลืมล่ะ อัพไว้บ้างนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ บ๊ายบาย จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาถึงจุดๆนี้นะมีอะไรมากนอกจากคำว่าขอบคุณนะขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์ดูจนจบแล้วก็ รายการใหม่ๆของเราก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์ดูนะอยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับ